สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่หมอใช้สามสำรับแหละประกอบกันนะคะ ก็จะได้ดูกันในหลายๆแง่มุมนะคะ ทีนี้เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คือเราดูเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมจะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาว่ากันในแต่ละเรื่องค่ะ เปิดรอบเดียวนะคะ เปิดรอบเดียว มาดูกันสำรับแรกนะคะ อัศวินไม้นะคะ มีห้าถ้วยค่ะ มี The Chariot นะคะ ไพ่ Strength มีหลายเรื่องให้ทำเนาะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เหนื่อยพอสมควร Justice นะคะ แล้วตัวคุณเองคุณมุ่งมั่นด้วยแหละนะคะ ตัวคุณคุณก็มุ่งมั่นนะ ต้องการทำโน่นทำนี่นะคะ เอ่ออาจจะมีช่วงที่แบบว่า <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อหรืออาจจะมีทำผิดพลาดบ้างนี่ต้องระวังนะคะ ถ้าต้องทำงานร่วมกับคนอื่น บางทีพอเราทำพลาดแล้วก็โดนว่านะ โดนว่าไม่ว่าอาจจะจากหัวหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็โดนหุ้นส่วนต่อว่า แต่ถ้าคุณทำคนเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวคุณเองนะคะ บางทีลูกน้องผิดพลาดนะ คุณก็เป็นฝ่าย ว่ากล่าวตักเตือน แต่ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะนะโดยภาพรวมนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นอัศวินไม้ The Chariot Strength Justice พวกนี้นะคะนะมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าต้องสู้ต้องลุยนะต้องทำงานในเชิงรุกนะคะ แล้วก็จะสำเร็จนะนะคะ อันนี้ถ้าในภาพรวมเรื่องงานเนาะะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง มีสามดาบนะคะ มี Devil ค่ะ มี Hangman มี The High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่ราชาไม้ ขออีกใบหนึ่งนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ คือในภาพรวมเนี่ยนะต้องบอกว่ามีแค่ปัญหามีเรื่องของความหงุดหงิดรำคาญใจบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองเนาะะมาดูเรื่องงานค่ะเรื่องงานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่ามันเป็นช่วงเดือนที่ตุลาคมที่เหนื่อยต้องสู้ต้องลุย อาจจะต้องใช้แบบเรียกได้ว่า เอ่อ ต้องออกทำงานภาคสนามนะคะ หลายๆท่านทำงานภาคสนาม เดินทาง แล้วก็ทำงานกลางแจ้งนะคะ ใช้แรงกายนะคะ แรงใจแล้วก็แรงสมองด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าเออมันราบรื่นนะคะ จัดการไปได้ด้วยดีเนาะนะ ปัญหาที่เออ คนที่ทำงานเอ่อ คนที่ทำงานประจำแล้วกัน คนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลัง เดือนหลังดีที่สุดยังไงนะคะไอ้ที่คุณทุ่มเทคุณเหนื่อยๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีข่าวดีนะคะ มีข่าวดี ได้ทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาส่งเสริมเขาสนับสนุนนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้ทั้งบุญทั้งบูนะ คือต้องใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอาจต้องมีการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะนะ การใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้พลังกายพลังใจพลังสมองทุ่มเทแล้วแล้วสำเร็จแน่นอนนะคะ ข่าวดีจะมาช่วงครึ่งเดือนหลังแหละนะ ครึ่งเดือนแรกมันจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็คุณก็จะเจอปัญหาบางทีปัญหากับเพื่อนร่วมงานโน่นนี่นั่น <laughs> บางทีมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแหละ ไม่หมอว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเอ่อ กับหัวหน้าก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ <laughs> อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะโดนตำหนิโดนต่อว่านิดๆหน่อยๆนะจากความผิดพลาดเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเอ่อใจเย็นๆ แล้วก็ไม่เถียง แล้วก็พยายามที่จะเน้นทำในสิ่งที่มันถูกต้องถูกระเบียบนะคะ แต่โดยภาพรวมแม่หมอยังมองว่าแม้ครึ่งเดือนแรกมันจะนิ่งๆหน่อย แต่ขอให้คุณพยายามที่จะแสดงความกระตือรือร้นให้มากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะคะ มันมี justice มันมีไพ่ราชาไม้ นั่นหมายความว่านะคุณทำดีคุณต้องได้ดี ถ้าผลงานคุณออกมาดีคุณทุ่มเทเต็มที่นะคะ ผู้ใหญ่เห็นความสามารถและเขาสนับสนุนคุณแน่นอนนะคะนะใครที่เอ่อต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ รอที่จะเซ็นสัญญานะคะ เป็นโครงการไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับภาครัฐหรือภาคเอกชนอะไรก็ตามแต่นะคะ รอเซ็นสัญญาปลายเดือนนะคะ ได้เซ็นสัญญานะ ได้รับ ผิดชอบโครงการหรือว่าได้ทำโครงการที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ มีโอกาสนะคะ เรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ นะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะมันก็จะนิ่งๆ หรือบางทีคุณอาจจะต้องดูแลแบบว่าลูกน้องบริวารให้ใกล้ชิดนะ มันก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดพอสมควรนะคะ ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ ก็คงจะต้องแบบว่าใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ มัน มันจะนิ่งหน่อยในช่วง ในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยไปโลดเลยนะคะ การบริหารจัดการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ เราอาจจะไม่ได้สบายมากนะ ต่อให้คุณเป็นเจ้าของกิจการคุณ <coughs> คุณก็ไม่ได้สบาย <laughs> มันก็ต้องลุยงานพอสมควร แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการนะคะ เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาที่หนักหนาสาหัสสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ นอกจากเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดแล้วมันต้องเหนื่อยแค่นั้นแหละ นะ แล้วก็อาจจะเรื่องของเอกสารสัญญาก็ต้องพิจารณาให้ เอ่อ ให้ดีนะคะ รอบคอบนะ บางท่านอาจจะ คือเรื่องของเอกสารสัญญาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าถ้ามันมีการหลบเลี่ยงในเรื่องของกฎระเบียบหรือหลบเลี่ยงข้อกฎหมายนะคะ มัน มันมีความยุติธรรมอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณหลบเลี่ยงโอกาสที่จะโดนจับได้นะคะ ก็มีสูง มันมีไพ่ของความยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นทำในสิ่งที่มันถูกต้องถูกกฎหมาย อย่าให้คนอื่นมาแบบว่าเออมาเอ่อมาตรวจสอบมาอะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะผิดพลาดอยู่นะคะ อันนี้เตือนกันเอาไว้เนาะ คือบางทีมันมีมันมีแนวโน้มว่านะถ้าถ้าไม่คุณก็ลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดนะ อย่าให้มีใครที่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินล่ะ นะเออไพ่ไพ่เงินโดยเฉพาะเนี่ยไม่ขึ้นมานะคะ แล้วมันมีไพ่ของความที่แบบว่าสมเหตุสมผลอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าเงินที่จะเข้ามานะ คือเงิน เอ่อ คือเงินจากผลงาน คือเงินจากความทุ่มเทล้วนๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าทำงานเยอะได้เงินเยอะ งานประสบความสำเร็จเงินมันก็จะมา เพราะฉะนั้นในเมื่อความสำเร็จของงานมาช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นหมายความว่าครึ่งเดือนหลังเงินมันก็จะมาตามสมควรนะคะ มันไม่มีอะไรที่มันมากกว่าที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องทำงานเยอะเข้าไว้นะคะ เงินจะได้เยอะตามไปด้วย นะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากคดีความการฟ้องร้องนะคะ แต่คุณต้องเป็นฝ่ายถูกนะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดอ่ะ คุณก็เป็นฝ่ายที่จะต้องจ่ายนะคะนะ แต่ก็จ่ายสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลไม่ได้จ่ายมากกว่าปกติหรอกนะคะ คือเรียกได้ว่าถ้าคุณโดนโกง โดนเอาเปรียบนะ หรือโดนหลอกลวงแบบโดนโกงเงินไปนะคะ โดยเฉพาะมีโอกาสที่จะโดนโกงช่วงครึ่งเดือนแรกนะ นะ มีโอกาสโดนโกงช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ เรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ อย่าไว้ใจคนในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่ว่าถ้ามันพลาดไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมานะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ เงินที่โดนโกงก็มีโอกาสที่จะได้คืนมาเนาะ ปลายเดือนก็อาจสบายใจขึ้นมาอีกเปราะหนึ่งนะคะ ในขณะเดียวกันอย่าไปโกงคนอื่นเขานะ นะ อย่าไปเอาเอาเปรียบคนอื่น เพราะ เพราะไม่งั้นเราก็ต้องจ่ายคืนเขานะคะ ด้วยแบบว่า ด้วยข้อกฎหมายด้วยความยุติธรรมนะคะ ทีนี้ในเมื่อเงินมาตามสมควรแล้วอาจต้องระวังอะไรไหมในเรื่องของการเงินนะคะนะต้องระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเอ่อการเดินทางนะคะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะเช่นบางทีอันนี้รถต้องซ่อมอ่ะเปลี่ยนแบตอันนี้ก็ต้อง ปรับปรุงตรงโน้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะนะสำหรับเรื่องเงินคนที่มีหนี้สินนะคะคนที่มีภาระหนี้สินก็ยังค้างคาคาราคาซังอยู่นะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะคือช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่คุณเองคุณจะต้องพิจารณาแล้วนะว่าเอ๊ะภาระหนี้สินเอ๊ะต้องจ่ายดอกเยอะนะบางคนถ้ามีรถหลายคันอาจจะต้องพิจารณาจะขายรถนะคะหรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเอาเงินมาโปะหนี้นะคะขายของที่เรารู้สึกว่าเออที่เราเก็บไว้ของที่มันไม่จำเป็นของฟุ่มเฟือยนะทรัพย์สมบัติบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องแบบว่าคือบางทีก็เป็นของที่เป็นงานอดิเรกบางคนสะสมนู่นนี่นั่นนะคะสะสมด้วยสมัยที่มีเงินเราก็สะสมเอาไว้อาจจะต้องเออขายเพื่อที่จะมาแบบว่า เออมาโปะจะได้เสียดอกน้อยหน่อยนะคะลดภาระหนี้สินลงนะคะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะอันนี้ต้องลองพิจารณาดูสำหรับคนที่มีหนี้สินครึ่งเดือนแรกการเงินมันก็จะไม่ <coughs> ไม่ค่อยคล่องตัวมากเพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคนที่ ชอบกินชอบดื่มนะคะก็จะจ่ายไปกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะบางท่านก็จ่ายเรื่องเกม <laughs> คือใครที่หมกมุ่นกับเรื่องอะไรก็จะจ่ายเงินกับเรื่องนั้นน่ะนะคะนอกจากหมกมุ่นเรื่องงานนะไม่ต้องจ่ายนะบางทีหมกมุ่นในเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะ คือชอบต่างๆกันนะคนที่ชอบช้อปปิ้งก็จะหมกมุ่นกับเรื่องช้อปปิ้งนะคะก็จะจ่ายเงินไปค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่า ครึ่งเดือนหลังทุกอย่างมันก็จะลงตัวเนาะก็เอาตัวรอดได้ ทีนี้ในส่วนของความรักล่ะนะคะคนโสดนะคนโสดมีโอกาสที่จะ มีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ตื่นเต้นมีชีวิตชีวานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกแหละนะคะมีคนเข้ามาทำให้ตื่นเต้นมีชีวิตชีวาแต่ไว้ใจไม่ได้นะ <laughs> มีโอกาสที่จะแบบว่าจีบแล้วจีบเล่นๆจีบแล้วนิ่งนึกออกไหมมาทำให้เราหวั่นไหวมาทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยดีจังเลยนะมีคนมาชอบนะคะจีบเล่นๆหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาเจ้าชู้เขาไม่จริงจังกับเรานะคะครึ่งเดือนแรกนะนะแต่ว่าแล้วอีกประเด็นหนึ่งบางทีเขาไม่ใช่เจ้าชู้หรอกแต่เขามีแฟนแล้วนะแล้วก็มาจีบอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้สถานการณ์อาจจะกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณนะคะอาจจะเป็นตัวคุณที่จีบเขาเล่นๆอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกมองว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะยังเชื่อใจไม่ได้นะทีนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอ่ะเขายังชั่วนะครึ่งเดือนหลังเขายังชั่วเขายังชั่วตรงไหนเขายังชั่วตรงที่ว่าโอกาสที่จะมีคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกันก็มีสูงเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าหนึ่งนะอาจจะเป็นตัวคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งนะบางทีเรื่องงานมันเข้ามามันเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแล้วนะคะงานเยอะเหนื่อยเรื่องงานแล้วก็เลยไม่ค่อยสนใจนะคะถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะผู้หญิงวันอาทิตย์คุณจะหวั่นไหวกับใครบางคนแน่นอนนะคะแต่ทีเนี้ยข้อเสียคือมันมีโอกาสที่คนคนนั้นที่คุณหวั่นไหวอ่ะ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะก็เลยทำได้แค่แอบรักแอบชอบนะคะแอบรักแอบชอบแอบมองอยู่ประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคนที่คุณแอบรักแอบชอบนะคะเขา ยังไม่มีครอบครัวและเขาโสดจริงๆนะก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาต่อไปอยู่นะคะแต่เราเราต้องทำตัวให้แบบว่าเป็นคนที่ใช่คือจริงๆเขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ก็ได้ก็รอดูท่าทีเขาก็แล้วกันนะคะบางทีเราอาจจะยังไม่ใช่สเปคเขาเขาก็เลยยังเฉยๆแต่ถ้าเขาลุยจีบคุณนั่นหมายความว่าเขาชอบแล้วนะแต่ต้องดูดีๆว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่านะคะ ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะส่วนผู้ชายวันอาทิตย์คุณเจอผู้หญิงที่คุณรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แต่เขาก็จะดูลึกลับหน่อยนะเขาอาจจะยังไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาจะชอบคุณไหมคุณต้องลุยจีบให้มากขึ้นนะคะนะแสดงว่าแสดงให้ทางฝ่ายหญิงเขาเห็นว่าคุณน่ะนะคุณชอบเขาคุณโสดแล้วก็คุณพร้อมที่จะดูแลเขาและมีโอกาสที่คุณจะเอาชนะใจเขาได้ด้วยนะคะต้องลุยหน่อยนะคะสำหรับคนโสดผู้ชายวันอาทิตย์ นะทีนี้สำหรับคนมีแฟนมีคู่ล่ะนะคะ คนที่ความรักดีอยู่แล้วนะคนที่ความรักดีอยู่แล้วครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งโอกาสมีปากเสียงกันสูงมากนะคะปากเสียงด้วยเรื่องจุกจิกเรื่องหงุดหงิดใส่กันนะคะบางทีมีปัญหาเรื่องงานหงุดหงิดจากที่ทำงานน่ะกลับบ้านมาหรือมาเจอกันตอนเย็นตอนเลิกงานเงี้ยมีหงุดหงิดใส่กันนะคะใช้อารมณ์นะคะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีต่อกันเพราะว่าหงุดหงิดใส่กันไงนะทำอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดแหละนะก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะคะอันนี้ต้องระวัง นะแต่ว่าช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะก็จะเริ่มดีแล้วล่ะนะครึ่งเดือนหลังเริ่มดีอาจจะมีการที่แบบว่าเออพยายามที่จะประคับประคองพยายามที่จะง้อกันอยู่นะคะก็ทำให้มันแบบว่าอย่าอย่าทำปัญหาก็แล้วกันนะคะคือบางทีปัญหาเนี่ยมันแค่ทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงักไปเล็กน้อยนะแต่ว่าเอ่อไม่ได้ถึงขั้นที่จะเลิกรานะคะแต่ต้องระวังนะว่าถ้าใครที่มีแฟนที่เอ่องานเยอะมีแฟนที่เขาทุ่มเทกับเรื่องของการงานมากๆเนี่ยนะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แทนที่จะได้ง้อกันอาจจะไม่ค่อยได้ง้อนะคะเพราะว่าเรื่องงานคุณก็งานเยอะแฟนงานเยอะก็อาจจะอาจจะความสนใจที่มีให้กันก็จะน้อยแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะต้องใจเย็นๆมีแนวโน้มว่าคุณก็แรงแฟนคุณก็แรงนะคะนะคือหน้าไพ่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งการใช้อารมณ์นะบางบางคู่ก็มีเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงว่าแฟนทำงานเยอะแฟนไม่สนใจ นะคะทำไมเธอถึงไม่สนใจนู่นนี่นั่นก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องหึงหวงมันก็จะประมาณนั้นนะคะเอาเป็นว่าอย่าคิดมากนะแล้วก็ควบคุมคำพูดคำจาให้ดีมันไม่มีอะไรหรอกแฟนทำงานนะคะแฟนทำงานหรือบางทีเราอาจจะหวั่นไหวไปเองขี้หึงไปเองหรืออ่อนไหวไปเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็พยายามที่จะพูดคุยกันก็แล้วกันยังไงก็ตามแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมาเลิกลาหรือมีปัญหาใหญ่โตนะคะมันไม่บานปลายถ้าเราไม่ไปต่อปากต่อคำกันนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหากันมาอยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่เนี่ยอยากจะรู้ว่าตุลาคมเนี่ยจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมนะคะแม่หมอมองว่าโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอช่วงปลายเดือนนะคะ นะบางท่านบอกว่าอ้าวแล้วถ้าช่วงระหว่างเดือนแล้วปรับความเข้าใจไม่ได้เหรอนะยิ่งถ้าช่วงครึ่งเดือนแรกนะถ้าคุณปรับจะมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันมีโอกาสทะเลาะซ้ำนะมีโอกาสทะเลาะซ้ำเพราะว่าคุณก็จะพอมาคุยกันอ่ะ คุณก็จะโกรธมากขึ้นแฟนคุณก็จะโกรธจะโมโหคือต่างคนต่างแรงใส่กันนะคะแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเขาต้องบอกว่ามันไม่มันไม่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกถึงความโรแมนติกหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าต้องใช้เหตุผลมาคุยกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันก็มีเหมือนกันแต่ว่าต้องคุยด้วยเหตุผลนะคะคุยด้วยเหตุผลแล้วก็พยายามที่จะ ลดอารมณ์โกรธโมโหหรือพยายามที่จะลดการที่จะไปควบคุมหรือไปสั่งการซึ่งกันและกัน นะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะสั่งให้อีกฝ่ายทำแบบนี้ นะเช่นนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าปัญหาที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เป็นปัญหาจากการที่แฟนมีคนอื่น แฟนมีคนอื่นนะคะถ้าคุณจะไปคุยกับเขาครึ่งเดือนแรกนะคะแล้วบอกให้เขาเลิกกับคนอื่นมาเพื่อที่จะกลับมาคืนดีเธอต้องเลิกกับกิ๊กเลิกคุยกับกิ๊กนู่นนี่นั่นยังเลิกไม่ได้เขายังเคลียร์ปัญหาไม่ได้นะคะพอครึ่งเดือนหลังนะคะอาจจะต้องมีการพยายามไม่ต้องสั่งไม่ต้องไปสั่งแล้วล่ะเธอจะต้องเลิกเธอต้องไม่สั่งแล้วนะคะแต่ต้องมาคุยกันจริงจังว่าอ่าโอเคเธอยังรักฉันไหมเธอยังประอยากประคองความสัมพันธ์กับฉันหรือเปล่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็มันต้องมีทางสายกลางที่เราพอใจแฟนเราพอใจเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไม่ให้มันถึงมันไม่ให้มันถึงขั้นเลิกรานะคะนะคะก็คงจะต้องพิจารณาไปตามนั้นนะคะทุกอย่างมีเหตุมีผลในการที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปหรือจะเลิกกันนะคะมันมันไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากความคาดหมายนะคะมันเป็นเหตุเป็นผลถ้ายังรักกันอยู่ยังไงก็ต้องยังอยู่ด้วยกันได้นะคะ อ่ะลองนำไปพิจารณาดูทีนี้เรื่องของสุขภาพค่ะนะคะสุขภาพเนี่ยต้องดูในเรื่องของอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะนะเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่า อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะคะ ก็ต้องระวังตรงจุดซ่อนเร้นนั้นมากเป็นพิเศษนะคะ ไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเอ่อการสืบพันธุ์อวัยวะเพศอะไรพวกนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะคะ ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงดูแลตรงจุดนั้นเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ดูแลตามอาการไปค่ะ นะส่วนคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะ แก้ไขปัญหาให้ตรงจุด แล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ มองหาหนทางที่จะรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างจริงจัง บางทีที่เราไม่หายสักทีอาจจะเป็นไปได้ว่า หนึ่ง รักษาไม่ตรงจุด สอง ปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะ เอาล่ะ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครบทุกเรื่องราวแล้วนะคะ หวังว่าจะนำไปปรับใช้นะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ